สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP นะคะ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารการลงทุนทองคำไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนนะคะ เรามาดูราคาทองคำกันนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยราคาทองคำถือได้ว่าสวิงตัวแรงพอสมควรเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเปิดตัวมาในช่วงเช้าเนี่ยราคาทองคำจะมีการไซด์เวย์ในช่วงกลางวันนะคะ บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญนะคะ แล้วก็ช่วงจนไปถึงช่วงค่ำๆนะคะ ราคาทองคำถึงมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะ โดยที่เมื่อคืนนี้นะคะมีทั้งปัจจัยที่เข้ามาหนุนนะคะ ให้ราคาทองคำมีการ rebound ขึ้นไป แล้วก็มีทั้งปัจจัยที่เข้ามากดดันนะคะ ให้ราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะ ในช่วงค่ำนะคะ ในส่วนของสหรัฐอเมริกานะคะ มีการเปิดเผยนะคะ ตัวเลขการจ้างงานนะคะของภาคเอกชนนะคะ ซึ่งตัวเลขการจ้างงานของภาคเอกชนปรากฏว่าตัวเลขออกมานะคะพลิกโผนะคะ หลังจากที่คาดการณ์ว่าตัวเลขเนี่ยน่าจะมีการปรับตัวดีขึ้นจากเดิมนะคะ แต่ปรากฏว่าตัวเลขเดิมเนี่ยออกมาแย่กว่าตัวเลขนะคะออกมาแย่กว่าคาดการณ์นะคะ โดยที่ตัวเลขคาดการณ์นะคะ อยู่ที่ประมาณ หกห้าสามเค แต่ปรากฏว่าตัวเลขจริงออกมาเพียงแค่ครึ่งเดียวนะคะ สามสิบสามเค นะคะ ซึ่งก็ทำให้ราคาทองคำนะคะ มีการขยับตัวนะคะ มีแรงซื้อกลับเข้ามาเนื่องจากว่าตัวเลขนะคะ มีการออกมาแย่กว่าที่คาดการณ์นะคะ กว่าครึ่งนะคะ ก็ เป็นปัจจัยที่หนุนนะคะ ให้ราคาทองคำมีแรงซื้อกลับเข้ามา ซึ่งราคาทองคำเนี่ยหลังจากที่มีการประกาศตัวเลขออกมานะคะ สามารถนะคะ ทะลุนะคะแนวต้านเล็กบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญไปได้นะคะ แล้วก็มีแรงซื้อขึ้นมาอย่างต่อเนื่องทำให้เมื่อคืนนี้นะคะ สามารถที่จะขึ้นไปเทสนะคะ แนวต้านสำคัญบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญได้นะคะ แต่ในระยะเวลาไม่นานนะคะ ยังไม่สามารถทะลุจุดแนวต้านตรงนี้ไปได้ก็มีข่าวนะคะ เข้ามากดดันในส่วนของราคาทองคำนะคะ นั่นก็คือ ไอ เอส เอ็ม นะคะ มีการเปิดเผยนะคะ ดัชนีภาคการบริการนะคะ ซึ่ง ถือได้ว่าพุ่งขึ้นนะคะ ในเป็นเป็นรอบประวัติการเลยก็ว่าได้นะคะ ตัวเลขเพิ่มขึ้นจาก หกสิบจุดหนึ่ง ไปอยู่บริเวณ หกสิบสี่จุดหนึ่ง นะคะ ก็เลย ทำให้มีมีแรงเทขายออกมาในราคาทองคำนะคะ แล้วก็ ในส่วนของดอลลาร์เองก็มีการแข็งค่านะคะ เนื่องจากการประกาศตัวเลขที่แข็งแกร่งนะคะ ของตัวดัชนีภาคการบริการของ ไอ เอส เอ็ม ด้วย แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งนะคะ ก็คือ ในส่วนของ ในในส่วนของรองรองประธานเฟดนะคะ ได้มีการออกมาพูดนะคะว่าทางด้านของเฟดนะคะ มีการคาดการณ์ว่าน่าจะมีการปรับลดนะคะ วงเงิน คิว อี ภายในปีนี้นะคะ อันนี้ก็มีการออกมาพูดนะคะว่า การปรับลดวงเงิน คิว อี เนี่ยอาจจะมีการเริ่มปรับลดนะคะในปลายเดือนนี้ซึ่งก็คาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นเดือนในช่วงเดือนตุลาคมนะคะโดยที่ดอลลาร์ก็มีการแข็งค่าขึ้นนะคะหลังจากที่คุณแคริด้ามีการพูดนะคะแล้วก็บอกว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเนี่ยน่าจะมีการบรรลุเป้าหมายนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางด้านแรงงานนะคะหรือทางด้านเงินเฟ้อด้วยก็ตามนะคะภายในปีภายในปีหน้านะคะก็เลยมองว่า น่าจะต้องรีบนะคะมีการลดวงเงิน คิว อี ลงแล้วก็เพื่อที่จะเป็นการปูทางนะคะให้มีการ ปรับลดปรับเพิ่มนะคะอัตราดอกเบี้ยขึ้นในช่วงของปี หกหก นั่นเองนะคะอันนี้ก็พอมีการพูดเกี่ยวกับการปรับลดวงเงิน คิว อี นะคะก็เลยทำให้ตัวดอลลาร์เนี่ยมีการแข็งค่าขึ้นมานะคะซึ่งคำกล่าวของคุณแคริด้านะคะก็สอดคล้องนะคะกับทางด้านของคุณวอลเลอร์ซึ่งเป็น สมาชิกหนึ่งในเฟดนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะว่า เฟดน่าจะมีการปรับลดวงเงิน คิว อี ภายในปีนี้ซึ่งก็ระบุไว้ในช่วงเดือนตุลาคมเช่นเดียวกันนะคะพอ มีปัจจัยเข้ามานะคะทำให้ตัวดอลลาร์ตรงนี้เนี่ยมีการแข็งค่าขึ้นมาแล้วก็กดดันนะคะให้ราคาทองคำมีการโดนแรงเทขายนะคะถือได้ว่าเมื่อคืนนี้รถไฟเหาะเลยนะคะขึ้นเหนือล่องใต้แล้วสุดท้ายเอามาจอดไว้ที่เดิมนะคะณตอนนี้เนี่ยราคาทองคำนะคะก็อยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหก เหรียญเจ็ดเหรียญนะคะซึ่งก็คงต้องรอปัจจัยใหม่ๆที่ เรารอคอยนั่นก็คือตัวเลขเศรษฐกิจในค่ำคืนนี้แล้วก็ที่ต้องจับตามองนะคะก็คือพรุ่งนี้นะคะตัวไฮไลท์ของสัปดาห์นี้เลยก็คือการประกาศนะคะตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรหรือว่าตัวเลข non-farm นั่นเองนะคะซึ่งนักวิเคราะห์นะคะก็มีการคาดการณ์กันว่า ถ้าเกิดว่าตัวเลข non-farm ในรอบนี้ออกมาแข็งแกร่งเนี่ยก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่ จะเป็นปัจจัยที่เข้าไปสนับสนุนนะคะให้เฟดได้มีการ ปรับลดวงเงิน คิว อี นั่นเองนะคะซึ่งถ้าเกิดว่ามีการแตะ แตะในส่วนของการปรับลดวงเงิน คิว อี หรือ ในส่วนของตัวเลขแรงงานที่ออกมาดีในค่ำคืนในในพรุ่งนี้นะคะอาจจะส่งผลในส่วนของทางด้านลบกับราคาทองคำนะคะนี้เราก็คงต้องรอดูพิจารณาในในในส่วนของไฮไลท์ของสัปดาห์นี้นะคะแต่ก่อนที่จะไปพรุ่งนี้คืนนี้ก็มีตัวเลขให้ลุ้นกันก่อนนะคะ ทุ่มครึ่งค่ะเป็นการประกาศนะคะดุลการค้าค่ะซึ่งตัวเลขเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะมีการติดลบเพิ่มขึ้นอันนี้ก็มองว่าน่าจะส่งผลทางด้านบวกกับราคาทองคำนะคะแล้วก็ยังเป็นทุ่มครึ่งค่ะเป็นตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะคะตัวเลขเดิมอยู่ที่ สี่ร้อยเค นะคะคาดการณ์รอบนี้เนี่ยมองว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงนะคะที่ สามร้อยแปดสิบเอ็ดเค ถ้าเกิดว่าออกมาตาม คาดเนี่ยก็มองว่าน่าจะส่งผลทางด้านลบกับราคาทองคำนะคะ โดยเวลาที่ประกาศทุ่มครึ่งวันนี้มีทั้งคาดการลบและคาดการบวกนะคะ นักลงทุนคงต้องจับตารอดูนะคะว่าจะทำให้ราคามีการสวิงตัวเหมือนอย่างค่ำคืนที่ผ่านมาได้หรือไม่นะคะ อันนี้ก็คงต้องติดตามนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะเราจะมาพูดคุยกันกับอาจารย์ปุ้ยนะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกราฟเทคนิคค่ะ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะเมื่อคืนนี้นะคะราคาทองคำก็มีการเบรกแนวต้านเล็กขึ้นไปเทสบริเวณแนวต้านใหญ่นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญแต่ปรากฏว่าก็มีปัจจัยนะคะที่ทำให้ต้องมีแรงขายนะคะกลับลงมาแล้วก็ณตอนนี้เนี่ยราคาทองคำยังคงไซด์เวย์อยู่ในกรอบเดิมของเมื่อวานตอนเช้านะคะ วันนี้เนี่ยอาจารย์มีมุมมองยังไงเกี่ยวกับราคาทองคำบ้างคะ
ครับ เอ่อถ้าถ้าดูจาก pattern แล้วเนี่ยนะครับ เมื่อวานเนี้ย เอ่อทองคำดีดตัวขึ้นไป หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญ นะครับ แต่ว่า ในช่วงท้ายตลาดเนี่ย ปิดลงมาอยู่แถวแถวที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญกว่าๆ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม เหรียญประมาณนี้นะครับ เอ่อทำให้รูปแบบของแท่งเทียนเนี่ยนะครับ มันมันเป็นรูปแบบที่ ที่เป็น bearish มากกว่านะครับ คือพูดง่ายว่า มีมุมมองที่ค่อนข้างจะเป็นลบมากกว่านะครับ นะถ้า ถ้าเราดูในรูปแบบที่เป็น pattern ของแท่งเทียนในลักษณะแบบนี้นะครับ มันน่าจะเป็นในลักษณะที่เป็นแบบ รูปแบบที่เป็น engulfing นะครับ ซึ่งซึ่ง มันเป็นรูปแบบที่ จะกลับตัวลงนะครับ นะแต่ว่า ระดับราคาเนี่ยมัน ย่อตัวลงมาเนี่ยเข้าใกล้กับบริเวณเส้น trend line นะครับหรือหรือเส้นแนวโน้มขาขึ้น นะครับ ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยต้องวัดใจกันดูนะฮะว่ามันจะหลุด บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญลงมาไหมนะครับ ถ้าหลุดระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญลงมาเนี่ยนะครับ สัญญาณมันก็จะดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ถ้าจะเล่นเก็งกำไรระยะสั้นๆเนี่ย นะครับ ก็ยังสามารถทำได้นะครับ แต่ว่า ถ้ามีการย่อตัวลงมาแนวรับเนี่ยนะฮะ เข้าซื้อแล้วก็ต้องรีบ ออกทำกำไรนะครับนะดังนั้นเนี่ยบริเวณใกล้ๆ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญเนี่ยนะฮะก็น่าจะเป็น จุด เข้าซื้อนะครับ เป็นจุดเข้าซื้อจุดแรกก่อนนะครับนะ เพราะว่าเป็นบริเวณที่เป็นเส้นแนวโน้มขาขึ้นพอดีเลย ดังนั้น จุดที่จะเข้าซื้อนะครับ บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญไปจนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญ นะครับ อันนี้จะเป็น จุดสำหรับเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรแต่ถ้าหลุดระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญลงไปแล้วเนี่ยนะครับแนะนำว่าให้ stop loss ออกไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าต่ำกว่านี้นะครับถ้าเคลื่อนตัวต่ำไปกว่านี้นะฮะสัญญาณของทองคำ ระยะสั้นระยะกลางเนี่ยจะเริ่มมองเป็นขาลงแล้วนะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับจะเป็น วันที่ จะต้องตัดสินใจนะครับว่า ราคาจะหลุดต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เอ๊ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญลงไปไหมนะครับถ้าหลุดต่ำกว่านี้นะครับ แนะนำว่าฝั่งซื้อเนี่ยควรที่จะชะลอการลงทุนออกไปนะครับ ส่วนแนวต้านนะครับแนวต้านเนี่ยวันนี้เรามองกันแถวที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ไปจนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญ นะครับซึ่งซึ่งบริเวณดังกล่าวก็น่าจะเป็นแนวต้านที่ยังแข็งแรงอยู่นะครับ นะสังเกต มาสองสองรอบแล้วนะครับที่ราคาดีดตัวขึ้นไป ยังไม่ผ่านที่บริเวณดังกล่าวนะครับ นะ โดยเฉพาะวันที่ สามสิบ นะครับสามสิบปลายเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับราคาก็ขึ้นไปทดสอบใกล้ๆบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญมารอบหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้นะฮะก็ขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง นะแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะผ่านไปได้นะฮะดังนั้น ก็เชื่อว่าบริเวณดังกล่าวเนี้ยนะฮะใกล้ๆบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญนะครับก็ยังเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่ดังนั้นหากราคามีการเคลื่อนตัวหรือดีดตัวเข้าหาแนวต้านเนี่ยถ้ายังไม่ผ่านเนี่ยก็สามารถที่จะเปิด เปิดเก็งกำไรในทิศทางการลงได้นะครับ นะแล้วก็ ในส่วนของแนวรับเนี่ยนะฮะก็ใกล้ๆ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญเนี่ยก็ลองเสี่ยงซื้อดูนะครับแล้วก็ควรมีจุด stop loss ไว้นะครับถ้าต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญก็ stop loss ออกไปนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นมุมมองนะฮะในการ เล่นใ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 นรอบสัปดาห์นี้นะครับนะ ทีนี้มาดูในใน ในช่วง สัปดาห์หน้านะครับ อันนี้อันนี้เรามองเผื่อไว้นะครับ หากราคามันยังสามารถที่จะเคลื่อนตัวอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญได้ นะครับ ถ้าเคลื่อนตัวไปจนถึง วันศุกร์เนี้ยนะฮะถ้าถ้าเคลื่อนตัวอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญได้นะครับ สัญญาณของทองคำ สัปดาห์หน้าเนี่ยนะฮะ สัญญาณของทองคำสัปดาห์หน้าเนี่ย เทรนขาขึ้นยังไม่เสียการทรงตัวนะครับนะเทรนขาขึ้นยังไม่เสียการทรงตัวดังนั้น ถ้า ยังสามารถที่จะรักษาระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญได้นะครับสัปดาห์หน้าเราค่อยมาลุ้นในทิศทางขาขึ้นกันต่อไปนะครับนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็คงจะต้องคอยติดตามในเรื่องของ ตัวเลขเศรษฐกิจนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่จะประกาศในช่วงปลายสัปดาห์นี้ด้วย ซึ่งจะมีผลต่อราคาทองคำนะฮะและก็จะชี้ชัดว่าทองคำนั้นจะ เลือกฝั่งใดนะครับอาจจะเป็นฝั่งขาขึ้นหรือฝั่งขาลงเนี่ยในช่วงสัปดาห์เอ่อช่วงปลายสัปดาห์เนี่ย น่าจะมีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะครับดังนั้น นักลงทุนคงจะต้องติดตามในช่วง ตัวเลขปลายสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีความคืบ ถ้ามี ความคืบหน้าอย่างไรนะครับนะฮะเราคงจะต้องมาติดตามทิศทางและก็แนวโน้มราคาทองคำกันต่อไปนะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์ปุ้ยนะคะ โดยที่การลงทุนระยะสั้นในวันนี้ก็คงต้องอลงทุนในกรอบนะคะ ถ้าหากว่าราคามีการย่อตัวลงมาใกล้บริเวณแนวรับนะคะ ซึ่ง GCAP ให้ไว้บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะคะ ก็สามารถที่จะพิจารณาเข้าซื้อขึ้นไปทำกำไรนะคะ โดยที่แนวต้านให้ไว้บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม นะคะ จนถึงบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญก็สามารถที่จะพิจารณาขายทำกำไรตรงนี้ออกไปนะคะ ระยะสั้นๆในวันนี้นะคะคงต้องลงทุนในกรอบเพราะว่ารอนะคะ ปัจจัยที่จะ นักลงทุนรอในวันพรุ่งนี้ก็คือปัจจัยใหญ่ที่จะเข้ามานะคะ อาจจะเป็นปัจจัยชี้นำในส่วนของราคาทองคำนะคะ วันนี้นักลงทุนเล่นระยะสั้นๆในกรอบไปก่อนนะคะ แล้วก็นักลงทุนท่านใดนะคะ ที่สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดในการซื้อขายหรือว่าเปิดบัญชีในการซื้อขายนะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไป วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ